ว่าตอนนี้ไม่ถึง 24 ชั่วโมงแล้วนะคะเราก็จะรู้แล้วนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยจะได้นายกในการโหวตรอบ
ครับ
2 หรือเปล่านะคะจะเป็นชื่อคุณพิธาหรือเปล่านะคะเราก็ยังไม่รู้ด้วยค่ะคุณผู้ชมว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะมีอุปสรรคอะไรก่อนการโหวตบ้างหรือเปล่าเพราะวันนี้เราดูแล้วเนี่ยเหมือนกับการประชุมวิป3ฝ่ายที่มีคุณวันนอร์เป็นประธานสภาเนี่ยนะคะก็มีตัวแทนแต่ละฝ่ายเข้าร่วมประชุมกันยังไม่ได้ข้อสรุปค่ะคุณผู้ชม
อืม ฮะ ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของข้อบังคับ ข้อที่ 41ของการประชุมสภานะคะวันนี้เนี่ยมีรายงานนะคะว่าก่อนการประชุมคุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคก็เดินเข้าห้องประชุมมาพร้อมๆกับสวสมชายแสวงการรวมถึงสวมหันนพเดชวิทักษ์นะคะคือคนก็จับตาสังเกตกันละค่ะว่าเอ๊ะดูแล้วทุกคนดูสีหน้าดีเนาะแบบยิ้มแย้มอ่ะนะคะหมอชลน่านบอกไม่มีอะไร บังเอิญเจอกันในลิฟต์ค่ะแล้วก็ทักทายกันตามปกติเท่านั้น การประชุมวิป3ฝ่ายเป็นการภายในก็คุยกันถึงเรื่องการประชุมร่วมรัฐสภาในการเลือกนายกวันพรุ่งนี้นะคะซึ่งก็จะเริ่มเวลา 9:30 น.รวมถึงได้พูดคุยถึงกระบวนการว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นยติของการประชุมรัฐสภาข้อที่ 41 หรือไม่ ข้อที่ 41 คืออะไรคุณผู้ชมข้อบังคับข้อนี้นะคะกำหนดเอาไว้ว่ายติที่ตกไปแล้วเนี่ยไม่สามารถนำมาเสนอใหม่ได้ภายในสมัยประชุมเดียวกัน ก็คือ การตีความว่าการเสนอชื่อคุณพิธาเป็นนายกในงวดก่อนวันที่ 13 กรกฎาคมเนี่ยเป็นหนึ่งยติ
อืม
นะคะเป็นหนึ่งยติแล้วก็มีคนรับรองแล้ว10 คนตอนนั้นจำได้ใช่ไหมคะมันเข้าข่ายลักษณะยติที่เวลาเขามีการประชุมสภากันนะคะถ้าเป็นแนวทางนี้รูปแบบนี้เนี่ยเท่ากับว่าชื่อคุณพิธาจะเสนอชื่อ
ครับ
รอบใหม่ไม่ได้คือพรุ่งนี้ไม่ได้นะคะแต่ว่ามันก็มีอีกความเห็นหนึ่งค่ะว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ใช่ยติทั่วไป แต่ที่สุดแล้วอย่างที่บอกไปนะคะว่าที่ประชุมวิป3ฝ่ายก็ไม่มีข้อสรุปชัดเจนก็ต้องฟังเสียงสมาชิกสภาในวันพรุ่งนี้ก่อนจากนั้นประธานสภาก็จะวินิจฉัยถ้าวินิจฉัยไม่ได้ก็อาจจะมีการเปิดให้สมาชิกลงมติซึ่งก็ต้องดูสถานการณ์วันพรุ่งนี้เข้าใจว่าพรุ่งนี้เนี่ยพอเปิดประชุม 9:30 น.เสร็จแล้วเนี่ยมีคนเสนอชื่อคุณพิธาปุ๊บ ต้องมีคนแย้งล่ะค่ะว่าเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำไม่ได้นะ
อืม ฮะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะเปิดให้ถกเถียงกันนะคะอภิปรายกันประมาณ2ชั่วโมงแต่ถามว่า2ชั่วโมงนี้สุดท้ายมันจะเคาะได้ไหมนะถ้ามันยังเคลียร์กันไม่ได้อาจจะต้องมีการเปิดให้ยกมือโหวตกันว่าตกลงแล้วได้หรือไม่ได้การใช้เสียงโหวตในวันพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องของข้อบังคับข้อที่41เนี่ยจะเป็นการใช้เสียงข้างมากในสภา
ฮะ ครับ
750 คนนะคะเป็นเสียงข้างมากใครเสียงข้างมากกว่าก็ถือว่าชนะไปนะคะ ทีนี้หลังจากที่คุยกันแบบยังไม่ได้ข้อสรุปมาต้องชัดเจนวันพรุ่งนี้คือดูหน้างานอีกทีหนึ่งเนี่ย
ต้องใช้เครื่อง ออกเสียงตาม
ทางก้าวไกลกับเพื่อไทยเขาก็แยกไปประชุมแต่ละพรรคค่ะ
ที่ประธานกำหนดครับ นี้การกำหนด
คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงการพูดคุยกับคุณสมชัยแสวงการสมาชิกวุฒิสภา
ในอดีตที่ผ่านมานั้น เราได้เคยปฏิบัติกันในสภาแห่ง 272 นั้น
ก่อนการประชุมวิป3 ฝ่ายบอกนะคะว่าเป็นเพียงการเสนอความคิดเห็นเรื่องการตีความข้อบังคับการประชุมว่า
ได้ใช้
ทำไมจึงไม่ควรจะเดินไปถึงจุดนั้นแล้วก็ยืนยันว่าไม่ใช่การเคลียร์ใจทุกอย่างพยายามใช้เหตุและผลแต่สุดท้ายไม่มีข้อสรุปค่ะเพราะว่ามีการตีความที่แตกต่างกันก็ต้องดูหน้างานในวันพรุ่งนี้นะคะถ้าหากว่าไม่สามารถตกลงกันได้ก็จะขอมติที่ประชุมซึ่งประธานสภาคุณวันนอร์จะเป็นผู้พิจารณาค่ะ
มีเคลียร์ใจมีปัญ
มีเคลียร์ใจกันไหมคะ
เคลียร์ใจกันไหมพี่ต่อ
ไม่มีครับไม่มีอะไรครับ
อืม
ก็พยายามใช้เหตุใช้ผลกัน
อืม
ครับแต่ว่าสุดท้ายก็ ยังไม่ได้มีข้อสรุป
พี่ต่อมวันนี้ทำไมถึงไม่ได้ข้อสรุปอะคะมันติดที่ปัญหาอะไร
นะครับ ก็มีความตีความและความคิดเห็นที่แตกต่างกัน
พรุ่งนี้ก็คือแสดงว่าเราต้องไปคุยกันที่ประชุมอาจจะใช้มติถูกไหมคะพี่
ก็เดี๋ยวจริงๆคงอยู่ที่หลายๆเรื่องคงอยู่ที่ประธานด้วยครับ
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้องดูขึ้นอยู่กับประธานด้วย
สรุปแล้ววันพรุ่งนี้จะมีอภิปราย เปิดให้อภิปรายไหมคะพรุ่งนี้
ก็ถ้าเป็น มีชื่อคุณพิธาชื่อเดียวก็อาจจะ มีไม่จำเป็นต้องมีการอภิปรายเยอะนะครับ
ยอมรับว่าพรุ่งนี้อาจจะโหวตต้องโหวตยติว่าสรุปแล้วชื่อคุณพิธาจะเสนอได้หรือเปล่าอันนี้คืออันดับแรกถูกไหมคะ
ก็ยังเถียงกันอยู่เลยครับ
อืม
นะครับคนที่เสนอให้โหวตก็ใช้ช่องของระเบียบที่ไม่เหมือนกันด้วยครับ
อืม
ก็ยังงงๆอยู่ครับ
แสดงว่าพรุ่งนี้ต้องไป ดูหน้างานเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
สรุปจะจบกันยังไงบ้าง
ถ้าถามว่าก้าวไกลเราก็ยืนยันว่าเรื่องการกระบวนการเรื่องนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ
อืม
นะครับจะไปตีความข้อบังคับให้ไปขัดต่อรัฐธรรมนูญก็คงไม่ได้
อืม
และมันจะสร้างบรรทัดฐานที่มีปัญหาได้ในอนาคต
คือที่ผ่านมานะคุณผู้ชมมีคนถามว่าทำไมมันถึงเป็นปัญหาทำไมมันถึงยังไม่ชัดเจนทำไมเราถึงไม่สามารถบอกได้ว่าตกลงแล้วเนี่ยการโหวตเลือกนายกเป็นญัตติหรือว่าเป็นเรื่องของวาระการเลือกนายกไม่เกี่ยวกับญัตติแต่อย่างใดนะประเด็นก็คือว่าตั้งแต่มีการโหวตเลือกนายกมาคุณผู้ชม20กว่าครั้งเนี่ยเกือบ30ครั้งเนี่ยไม่เคยมีครั้งไหนที่ไม่ได้ไงในครั้งแรกมันก็เลยกลายเป็นปัญหาว่านี่แหละ มันเป็นครั้งแรกที่เราไม่ได้นายกในรอบแรกมันก็เลยเกิดนำมาสู่การตีความว่าแล้ว เสนอชื่อซ้ำได้ไหมนะคะนี่คือสิ่งที่เป็นประเด็นนะคะคุณผู้ชม